ขออนุญาตพระอาจารย์ครับคือคำถามที่เกี่ยวกับความรักครับอาจารย์
ได้
ครับน้องคนนี้ครับเขาบอกว่าเนี่ยเขารักผู้ชายคนหนึ่งมากเลยครับเขาก็คิดว่าเข้ากันดีต่างคนก็มีความปรารถนาดีอะครับ แต่ทำไมมันถึงเข้ากันไม่ได้เขาก็ไปทำพิธีมูทำพิธีดูไพ่ดูดวงต่างๆนะครับ เขาก็คิดว่ามันจะเชื่อดีไหม หรือทำบุญร่วมกันเขาก็ลองไปทำมันดีแล้ว นะครับ แต่หรือว่าเพราะปัญญาไม่เท่ากัน ถ้าปัญญาไม่เท่ากันเนี่ยจะอยู่ด้วยกันได้ไหมหรือว่าจะเลิกดีฮะหรือว่าจะไปบวชดีอะไรอย่าง
ถ้าถามว่ากรณีที่เราจะไปดูดวงไปดูอะไรทั้งหลายเหล่านั้นอยากดูก็ดูไปแต่ประเด็นคือ ถามว่าถ้าหมอดูเนี่ยไม่รู้เรื่องเรื่องชีวิตเลย ยาก เพราะว่าสิ่งที่มันจะสามารถไปกันได้ดีมันคือความเข้าใจมันคือตัวปัญญาที่จะสามารถดำเนินเป็นไปด้วยกันได้อยู่ด้วยกันแล้วมันอบอุ่นอยู่ด้วยกันแล้วมันมีความสุขอยู่ด้วยกันแล้วมันปลอดภัย อยู่ด้วยกันแล้วมันไม่หวาดระแวงเพราะอะไรหนึ่งมันมีสัจจะต่อกันพูดจริงทำจริงจริงใจต่อกันสอง ปรับเขาชอบคำพูดอย่างไรแล้วก็พูดคำพูดอย่างนั้นเขาชอบพฤติกรรมอย่างไรก็แสดงพฤติกรรมอย่างนั้นให้กันเขาชอบกระบวนการความคิดมีน้ำใจงามอย่างไรแล้วก็เราก็ฝึกตนเองอย่างนั้น ต่างฝ่ายต่างฝึกเข้าหากันอย่างนี้มันก็เลยเชื่อมประสานกลมกลืนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มันไม่อยู่กันแบบประเภทที่ว่า มีโลกส่วนตัวอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันอยู่กันแบบลักษณะแบบว่า เชื่อมประสานกลมกลืนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเขาเรียกว่าเป็นตัว สังคหะพลัง มีกำลังแห่งการเชื่อมประสานมีพลังมากเชื่อมประสานกันได้กลมเกลียวกันได้เข้ากันได้ในทุกๆประเด็น ก็คือสามารถที่จะไปนั่งอยู่ในใจกันได้จริงๆเลยรู้ความประสงค์รู้ความต้องการของกันและกัน อย่างนี้เป็นต้นถ้าในกรณีอย่างนี้ถ้าเข้าใจหลักการตัวนี้ปุ๊บยังไงก็อยู่ด้วยกันได้ไม่มีการที่จะเดินแยกแจกจากกันได้เลยเพราะมันมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน พอพอตรงประเด็นไหม
ตรงประเด็นครับกราบขอบคุณพระอาจารย์ครับแสดงว่าที่เขาไปหมดไปกับหมอดูไปกับบนบานศาลกล่าวนี่ไม่ไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหมครับอาจารย์
คืออย่างนี้จะบอกว่าได้เรื่องก็ได้สมมุติถ้าใจมันยัง ยังหวังตรงนั้นอยู่คือมันเป็นกำลังใจเท่านั้นแต่มันไม่ได้ปัญญา อาจจะเป็นกำลังใจแต่ต้องระวังนะ เอออามาในฐานะที่รู้ศาสตร์นี้ พอสมควรเนี่ย หมอดูบางทีเนี่ยเป็นหมอดูที่ยึดตำรา ตำราว่ายังไงก็ซื่อสัตย์ต่อตำราเป๊ะ ไอ้คนที่เขากำลังจะดีต่อกันอยู่แล้วเนี่ยเขาพร้อมที่จะปรับกันได้ก็เลยเอาตำราไปฆ่าชีวิตเขา เฮ้ยคุณสองคนมันเข้ากันไม่ได้ อีกคนหนึ่งเกิดวัน วันจันทร์อีกคนนึงไปเกิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์กับวันจันทร์นี่มันเป็นกาลกินีต่อกันมันไปกันได้ได้ไอ้นี่แย่เลยต้องระวังนะ เนี่ยนี่ต้องระวังบางทีอ่ะ เราต้องเข้าใจด้วยว่าจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นตลอด มันต้องมองถึงว่าคนเขารักกันแล้วเป็นคนดีเป็นคนที่พร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนาทั้งหลายเนี่ยเราต้องเราต้องรู้ว่าจริงๆแล้วหมอดูมันเป็นเพียงแค่สถิติ มันเพียงแค่ศาสตร์ศาสตร์หนึ่ง แต่ว่าอย่าเอามาเป็นหลักในการมาทำลายชีวิตครอบครัว ถ้าจะไปดูและส่งเสริมไม่ไม่ไม่ก็ไม่ว่ากัน แต่ไปดูแล้วมันเกิดเป็นเรื่องทำลายและเป็นตัวขัดขวางทำให้ชีวิตครอบครัวแย่เป็นเหตุความหวาดระแวงเช่น คนคนนี้เป็นคน ดูตามตำราแล้วเขาเรียกลักษณะเป็นคนเจ้าชู้สมมติเนี่ย แล้วเราไปบอกว่าไอ้คนคนนี้เจ้าชู้อย่าไปเนี่ยยังยุ่งเลยใช่ไหมบางทีเขายังไม่ถึงวาระอย่างนั้นเลยแต่ชี้เขาเห็นว่า เออมันปรับได้มันแก้ไขได้ มนุษย์เนี่ยสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาชีวิตไปขึ้นกับดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ดวงดาวดวงจันทร์ดวงอาทิตย์แม้เทพเทวดาทั้งหลายก็ห้ามความสำเร็จของมนุษย์ไม่ได้ ถ้ามนุษย์มีการฝึกฝนพัฒนาตัวเองดีแล้วเนี่ยแม้เทพเทวดาทั้งหลายยังหันมากราบมนุษย์เองเลยเช่นพระพุทธเจ้าเช่นพระสารีบุตรเช่นพระโมคคัลลานะเป็นต้นหรือแม้แต่อนาถปิณฑิกเศรษฐีนางวิสาขาเทพเทวดาทั้งหลายยังต้องมาอ้อนวอน ใช่ไหมยังต้องมามากราบกรานหรือว่ามามาเคารพนับถือมนุษย์ที่ฝึกตนเองดีแล้วนี้เป็นต้น